จาก ร้านเครื่องสีข้าวไข่มุกสยามนะครับอุดรนะครับ ก็จะมารีวิวนะครับเครื่องสีข้าว เค เอ็ม ยี่สิบ Plus Super Stainless Double Pro นะครับสีข้าวเปลือกมันข้าวสารมารอบเดียวนะครับแล้วก็สามารถบด ลำหยาบให้เป็นลำละเอียดพร้อมพร้อมกันเลยครับสีเสร็จแล้วเราก็จะได้ลำละเอียดออกมาเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม ตากล้องครับแผนกล้องด้วยนะครับผม อันนี้นะครับเราเปิดเครื่องแล้วเราก็จะปล่อยข้าวนะครับ ครับ ข้าวก็ไม่สวยนะครับผมข้าวที่หนึ่งข้าวที่สองแล้วก็ปลายข้าวนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งเจือปนนะครับพวกฟางพวกสิ่งอะไรต่างๆครับผม ครับ ครับนี้ครับก็จะแยกนะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นฝุ่นหม้อแมงต่างๆนะครับผม สามารถถอดถอดไปเททิ้งได้นะครับผม อ่าตากล้องทางด้านนี้ครับผม ส่วนทางด้านนี้นะครับ ก็จะส่งลำหยาบออกมาบดบัดให้เป็นลำละเอียดพร้อมกันเลยครับผม นะครับทางด้านนี้นะครับพอเสร็จแล้วนะครับมันจะได้ลำหยาบมาทางด้านนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวหลังจากเสร็จแล้วนะครับเราก็จะอ่าเทลำให้ดูกันนะครับว่ามันจะละเอียดแค่ไหนนะครับ ครับสิ่งเจือปนนะครับถูกคัดแยกออกนะครับ นะครับ นะครับเนี่ยสิ่งเจือปนนะครับจะถูกคัดแยกออกทางด้านนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นข้าวปลายข้าวนะครับผม ครับด้านนี้ก็จะเป็นข้าวหักนะครับผม ส่วนทางนี้ก็จะเป็นข้าวที่หนึ่งนะครับอันนี้คือ แสดงว่าข้าวหมดแล้วนะครับที่มันไม่ไหลนะครับถ้าไม่ไหลแสดงว่าข้าวหมดนะครับผม ถ้าข้าวไหลแสดงว่าข้าวยังไม่หมดนะครับผม โอเคครับผม อ่า ตอนนี้เราก็จะไปดูลำครับ ตอนนี้นะครับไปดูลำนะครับไม่ใช่มาฟ้อนลำนะครับผม แต่ทีนี้นะครับเราจะมาดูว่าลำละเอียดนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับอ่า อันนี้คือคือลำนะครับผมอันนี้คือลำนะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือหำนะครับผม อันนี้ใบหำนะครับใบหำตากล้องนะครับอ่านะครับนี่ก็จะได้ลำละเอียดนะครับอ่าถ้าทางบ้านเราก็จะเรียกว่ามุนป่านห้ำครับผมพี่น้องนะครับอ่าอันนี้เรียกว่าใบหำนะครับอันนี้เรียกว่าหำนะครับอ่าเรียบร้อยครับผมอ้าวคัด